วิธีการ แล้วนี่คือการล่อไก่ป่า สำหรับ ล่อไก่ป่าเข้ามาหาเรา นี่คืออุปกรณ์ เดี๋ยวจะเป่าให้ท่านผู้ชมได้ดู
ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ